กล้วยทอดนะจ๊ะ เอาด้วยจ้ะ
โอ๊ยกลับมาแล้วเหรอ
เอาด้วยจ้ะกล้วยทอด
นานไหม นานมากไม่เจอกัน
ใช่ นานมาก
สามปีแล้วหายไปสามเดือนอีกทีนึง
โอ้ ก็ว่าอยู่ไม่ได้กินนาน คิดว่าเลิกกิจการไปแล้ว
ยังอยู่ที่ยังอยู่
เอาให้ชุดหนึ่งค่ะ
ครับลูกค้ารับเท่าไหร่ดีครับยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
สามสิบค่ะ
ครับลูกค้า
ดูวิธีการทำของน้องนะคะ คล่องแคล่วมาก น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เอากล้วยอะไรคะทำเนี่ย
เอ่อใช้กล้วยเล็บมือนางครับลูกค้า
อื ม สวยมาก น่ากินค่ะ กรอบนอกนุ่มใน เอาวางไว้เลยนะคะ
ได้ครับ
เป็นร้านเล็กๆ เมนู เมนูเวียนเมนูพิเศษ
นี่ครับ
กินแล้วติดใจมากค่ะ ใช้เล็บมือนางนะคะ ทำค่ะ
ลูกค้ารับเท่าไหร่ดีครับ
ประหยัด channel ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ